การโหวตเรื่องร่างข้อบังคับการประชุมที่แพ้ไปแล้ว2 ครั้ง คนตั้งคำถามว่าสถานการณ์เสียงปริ่มน้ำมันน่ากลัวหรือเปล่านะคะ แล้วยังมีข่าวเรื่องของคุณดำรงค์ พิเดชด้วย
ใช่คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเต้ก็บอกแล้วนะบอกว่ามันสายไปแล้วไม่กลับไปร่วมกับรัฐบาลแล้วขอออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณดำรงค์ พิเดชนี่ก็ล่าสุดนะครับเพราะว่าเป็นหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทยเขามีสสอยู่2เสียง2 เก้าอี้นี้มีความหมายแน่นอนนะครับ
ค่ะ ฟังดูน้อยแต่สำคัญมากนะคะ
จริงครับแล้วก็ในช่วงนี้ที่แบบโอ้โหแพ้โหวตไป2 ครั้งแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยล่าสุดนี้คุณดำรงค์ออกมาบอกว่ายื่นให้เลยข้อเสนอ3ข้อคือว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังเดินหน้าโครงการที่มันกระทบกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมีการเดินหน้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งใน3ข้อนี้เขาออกนะ
อย่างที่เรารู้นะคะคุณดำรงค์นี่ลุยเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาต่อเนื่องเลย
ก็ชื่อพรรคเขาเนี่ยรักผืนป่าประเทศไทยนะครับคุณดำรงค์
ค่ะ
พิเดชออกมาเปิดเผยว่าจากกรณีที่พรรคการเมืองทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านเสนอนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรป่าไม้ทำให้พรรคของเขาเนี่ยแสดงจุดยืนออกมา3เรื่องสำคัญนะครับบอกว่าพร้อมถอนตัวเลยนะครับหากรัฐบาลเดินหน้า3เรื่องนี้3เรื่องที่ว่ามีอะไรบ้างเรื่องแรกเรื่องที่พรรคไม่เห็นด้วยก็คือว่ากรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอแนะให้รัฐบาลดำเนินการมอบที่ดินทำกินของราษฎรในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานและป่าสงวนแห่งชาติป่าวังน้ำเขียวป่าคอนบุรีป่าแก่งดินสอป่าแก่งใหญ่และป่าเขาสโตนของกรมป่าไม้มอบให้สปก.ภายใน120 วัน เรื่องที่2ที่ไม่เห็นด้วยเช่นกันนะครับก็คือกรณีของนโยบายโฉนดทองคำซึ่งเป็นแนวคิดของนักการเมืองบางพรรคที่จะนำพื้นที่ปฏิรูปที่ดินไปออกเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรนะครับไปแปลงเป็นโฉนดเพื่อนำไปซื้อขายได้ซึ่งสปก.ได้นำพื้นที่จากกรมป่าไม้ไป32ล้านไร่แต่ได้มีการเปลี่ยนมือไปแล้วประมาณ10ล้านไร่ดังนั้นราษฎรเหล่านี้หลังจากขายที่ดินไปแล้วก็จะรุกป่าต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ส่วนเรื่องที่3กรณีของคณะกรรมการรณรงค์เร่งรัดโครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินสายคลองลานอุ้มผางภาคประชาชนเสนอรัฐบาลให้ตัดถนนคลองลานอุ้มผางขึ้นมาใหม่นะครับจากที่เคยระงับไปแล้วโดยมีพรรคการเมืองบางพรรครับข้อเสนอไว้แล้วซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากทางพรรคของเขาเองมองว่ามันจะส่งผลกระทบมหาศาลเพราะว่าต้องตัดถนนผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดังนั้นคุณดำรงค์ พิเดชบอกว่าต่อไปนี้เขาจะคอยติดตามดูท่าทีของรัฐบาลหากว่ารัฐบาลรับลูกเรื่องใดเรื่องหนึ่งใน3เรื่องนี้พรรครักผืนป่าประเทศไทยออกแน่ครับถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทันทีนะครับ
ไป